เปิดขาย
อันนี้ขวาย
เนาะ
ไหนครับ เอาแต่นี่มันได้แปะอืม
แปด
อันเนี้ยค่ะป้ามานาคนนี้เนาะอ๋อเป็นมัน อ๋อชุดลูกแขกโอ้
ผมพวกมันลูกมาเปิด
คนซื้อบอกค่อยมี
คือพิเตอร์อยู่
เออเอาไปเลย ไปดูการ์ตูนกันนะแล้วบางทีว่าเพื่อนมาอุ้มบอกว่าทำไมบอกเออบอกเพื่อนสิลูกกูมึงเนี่ยบอกมันพูดเพราะๆหน่อยไม่ใช่เจ้ามันเนี่ย
เป็นรูปคลิปอ่ะ
อันนี้ภาพเมื่อก่อน ภาพเมื่อก่อนนะ
โอ้แล้วนี่หูไผ่
พระเทพ
ร้านเกือบทุกร้านเต็ม นี่กัน
เนี่ยนี่ป่าส่งให้ตัวเนี่ย ส่งให้ตัว
นี่ได้เลย ครับไอตลาดวินเทจนะครับเพิ่ง ปิด เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายนะครับ แล้วก็ได้ รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจ หลายอย่างตั้งแต่โควิดมาเมื่อก่อนบูมเมื่อก่อนสินค้ามือสองนี่คนนิยมเยอะ มือสองของเก่าของโบราณคนนิยมเยอะฮะเดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยมีคนนิยมเพราะว่าเศรษฐกิจภาวะเศรษฐกิจมันทรุดตัวลงมา เราก็จำเป็นต้องปิด ตลาด เพื่อให้น้องๆได้ไปตั้งหลัก ตั้ง ที่อื่นก่อนเพราะว่าที่นี่ เราค่าเช่ามันแพงเราก็เช่าเขาเดือนละเป็นแสน แต่เก็บ จากพ่อค้าแม่ค้าที่มาเช่าบางคนก็ขายได้บางคนก็ขายไม่ได้ก็มีเกิดความสงสารซึ่งกันและกันแล้วก็ไม่อยากจะเก็บเขาอีก แล้วก็ คุยกันว่าขอหยุด ไว้ แล้วก็ ไปเปิดตลาดอีกที วันเสาร์อาทิตย์ส่วนมากเสาร์อาทิตย์จะไปที่ตลาดประชารัฐหนองฮ่อกันนะครับ ก็ใครจะไปเที่ยวก็ไปกันนะครับไปเจอที่นั่นแต่ผมยัง รับซื้อสินค้ามือสองของเก่าของโบราณอยู่นะครับถ้า มี การที่ว่าจะซื้อจะขายหรือของที่เหลือใช้ ติดต่อผมได้นะครับป๋าพัด 093-950-0911 ครับยินดี ที่จะรับใช้พี่น้องพ่อค้าแม่ค้าน้องๆเขาตลอดไปครับ
เห็นว่าแนวทางปัจจุบันเราเปลี่ยนไปเป็นขายออนไลน์อยู่ที่บ้านแทนทำให้ดีไหมครับ
ส่วนมาก จะการช่วงนี้เศรษฐกิจอย่างนี้ส่วนมากอยู่บ้านกันนะฮะอยู่บ้านกันบางคนขายทางออนไลน์ได้เยอะฮะ ได้เยอะ ออนไลน์ได้เยอะฮะพอใช้ได้ช่วงก่อนเยอะกว่านี้แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าทางออนไลน์มันก็จะเงียบๆหน่อย น้ำเก่า บ่อน้ำเก่า บ่อน้ำเก่าที่ค้าไปขุดมา